คุณเคยถามตัวเองไหมว่า โอกาสนั้นคืออะไร และมันอยู่ที่ไหน ทำไมบางครั้งเราถึงมีมัน และบางครั้งก็ไม่ และเมื่อมันมาอยู่ตรงหน้าของคุณ คุณจะมองเห็นมันไหม คุณได้มองมันหรือเปล่าด้วยซ้ำ หรือบางทีคุณอาจจะหลงลืมในสิ่งที่คุณมีไปโดยสิ้นเชิง เพราะว่าโอกาสนั้น เป็นสิ่งที่แสนจะบอบบาง เป็นความลึกลับของจักรวาล และพวกเราก็ตีความมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ให้มันกลายเป็นสมบัติที่ล้ำค่า ที่มันกำลังเรียกหาเราอยู่ และมันก็คือแผนที่ คือเส้นทาง มันคือความกล้าที่ทำให้ก้าวต่อไปได้ โอกาสมันไม่ใช่เหล่าดวงดาว พระอาทิตย์หรือว่าดวงจันทร์ แต่มันคือบันไดที่จะพาเราสูงขึ้นไปจากที่เดิม คือชิ้นส่วนเล็กๆที่มารวมกัน จนมันกลายเป็นโลกทั้งใบของคุณ และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นและเริ่มส่องแสง ในวินาทีที่เราตื่นลืมตาขึ้นมา วินาทีที่เราเริ่มหายใจเข้าออก จงเข้าใจไว้ว่า ลมหายใจนั้นก็คือ โอกาสของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็น แต่มันคือสิ่งที่เราจะรู้สึกและเข้าใจความหมาย มันง่ายที่จะละเลยและมองไม่เห็นมัน ลองฟังและเปรียบเทียบคำถามเหล่านี้ดู คนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนความทุกข์ยากให้กลายเป็นเหตุผล ที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไร และคนอื่นๆทำไมถึงเปลี่ยนความทุกข์ยากนั้น ให้กลายเป็นบ่วงโซ่ที่ตรึงรั้งตัวเองไว้ ทำไมบางคนถึงวิ่งเข้าหาความวุ่นวาย และทำไมบางคนถึงถอยห่างจากมัน คนคนหนึ่งเปลี่ยนจากการสูญเสีย ให้กลายเป็นชัยชนะในภายหลังได้อย่างไร และทำไมอีกคนถึงมองว่าความพ่ายแพ้นั้นเหมือนกับจุดจบ คำตอบของคำถามพวกนั้นคืออะไรรู้ไหม มันอยู่ที่ว่าเราได้ตามหาสิ่งที่เรียกว่าโอกาสนั้นหรือไม่ คำตอบนั้นก็คือคำถามนี้ และเมื่อคุณลดความซับซ้อนของชีวิตลง จากภาพความฝันที่เลือนลาง จะกลายเป็นความจริงที่ชัดเจน คนที่ชนะจะไม่ตั้งคำถามว่าถ้า ถ้ามันเป็นไปได้ ถ้ามันสามารถเกิดขึ้นได้ พวกเขาจะเริ่มต้นด้วยความเชื่อที่ว่าจะสามารถทำได้ และมันสามารถเป็นไปได้ เราคำถามที่ควรถาม ควรจะเป็นคำว่า ยังไง ตั้งคำถามนั้นกับตัวเอง ว่าฉันจะทำให้มันเป็นจริงได้ยังไง ฉันจะเปลี่ยนโลกได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายหรืออะไรจะเข้ามาก็ตาม ฉันจะวางตำแหน่งเพื่อยกตัวเองขึ้นได้ยังไง และนั่นแหละ ก็คือโอกาส ถ้าเรายังไม่รู้ตัวถึงเรื่องนั้น สิ่งที่เราหวังว่าจะเป็นจริง ก็จะไม่เป็นจริง ทุกๆอย่างเริ่มต้นในหัวของเรา มันอยู่ที่ mindset และวิธีคิด ว่าจะตีความให้มันออกมาเป็นอย่างไร เพราะว่าการตั้งคำถามให้ถูกต้อง ก็คือคำตอบแล้ว ถ้าเราไม่วางความฝันหรือเป้าหมายเอาไว้ ไม่ว่าสิ่งที่ต้องการมันจะเล็กน้อยแค่ไหน มันก็จะไม่เป็นจริงอยู่ดี เหมือนกับหลับตาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เมื่อคุณลืมตาขึ้น ที่ที่คุณอยู่จะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวัง จงวาดภาพความฝันไว้ให้ชัดเจน แม้ว่าในตอนนี้มันจะไม่มีอะไรเลยก็ตาม มันไม่ได้เสียเปล่า มันไม่ได้โง่เขลา มันไม่ได้ไร้เหตุผล เพราะว่าคุณรู้อยู่แก่ใจดีว่ามันคืออะไร แต่คนอื่นๆนั้นไม่เลย เพราะนี่แหละก็คือโอกาส ความสูญเปล่าของคนอื่นในตอนนี้ จะเป็นอาณาจักรของคุณในอนาคต เวลาว่างของพวกเขา คือเวลาที่จะทำให้คุณนั้นเติบโต ความท้อแท้ของพวกเขา จะกลายเป็นความแข็งแกร่งของคุณ เมื่อพวกเขามองเห็นความว่างเปล่า คุณจะมองเห็นความเป็นไปได้ที่กำลังรออยู่ และมันก็จะมีสักวันหนึ่งที่พวกเขาแปลกใจว่า คุณทำมันได้ยังไง คุณสามารถทำมันได้ยังไง คุณทำในสิ่งที่คุณมีให้กลายเป็นจริงได้ยังไง สิ่งที่คุณจะต้องตอบกลับคนพวกนี้ไปก็คือ เพราะฉันเห็นความฝันของฉัน ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้ ฉันเห็นว่าอะไรมันเป็นไปได้ และเมื่อคุณเห็นโอกาสนั้น จิตใจ ความคิด และร่างกายของคุณจะคว้ามันเอง ทิ้งคำแก้ตัวไปให้หมด และเริ่มตั้งคำถามที่ถูกต้องได้แล้ว เพราะสิ่งที่เรียกว่าโอกาสนั้น มันอยู่รอบตัวของคุณ เมื่อเห็นมันก็จงคว้ามันไว้ และทำมันออกมาให้ดีที่สุด ถ้าคุณทำสำเร็จ จากภาพในหัวที่เลือนลาง จะเปลี่ยนเป็นความเป็นจริงที่ชัดเจน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ